สมาคมกองทุนสวัสดิการเพื่อสตรีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นองค์กรนิติบุคคล มีฐานะ องค์กรสาธารณประโยชน์ มีสมาชิกจำนวน สามหมื่น ราย บริหารจัดการด้วยทุนภายในองค์กรโดยสุจริต บุคลากรทุกคนมีจิตอาสามาจากทุกอำเภอของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สมาชิกมีวินัยในการเกื้อกูลองค์กรอย่างมั่นคง
ค่ะก็สวัสดีค่ะ สมาคมกองทุนสวัสดิการเพื่อสตรีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะก็มีสถานะเป็นนิติบุคคล เป็นองค์กรนะคะที่มีความสมัครใจของสมาชิกอยู่แล้ว มีสมาชิกสมาคมจำนวนมากที่เขานะคะมีศักยภาพแล้วพร้อมที่จะลุกขึ้นมาเป็นพลังสำคัญนะคะ มาเป็นพลังสตรีพลังแห่งความรักชาติ ช่วยคนอื่นเหมือนช่วยตัวเองนะคะ แล้วถ้ารู้อยากจะได้ต้องให้เป็น
สมาคมกองทุนสวัสดิการเพื่อสตรี สร้างพันธสัญญาแห่งการให้อย่างพอเพียง ออมวันละหนึ่งบาท สมาชิกจะได้รับสิทธิสวัสดิการ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เมื่อเสียชีวิตลง เมื่อครัวเรือนมีทายาทเกิดใหม่ จะได้รับทุนขวัญชีวิต และมีทุนการศึกษามอบแก่บุตรหลาน และทุนสูงวัย ทุกปี ปีละ หนึ่งจุดแปด ล้านบาท
องค์กรเราได้ใช้หลักการบริหารแบบ คุณธรรม ซึ่งประกอบไปด้วยประการแรกก็คือความเท่าเทียมกัน ในคณะของคณะกรรมการทุกระดับนะคะ ประการที่สองก็คือความซื่อสัตย์สุจริต คณะกรรมการทุกระดับ ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นหลัก ประการที่สามก็คือการรู้จักแบ่งปัน ไม่ว่าจะเรื่องแบ่งปันรัก ท่านจะเห็นว่าวันนี้เรามีการแบ่งปันในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพของคณะกรรมการให้มีศักยภาพในการที่จะทำงานให้มันเกิดคุณภาพตามที่เราต้องการเหน็ดเหนื่อยและทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญามากมายนะคะในการที่จะเป็นองค์กรที่มั่นคงได้ อันแรกเลยก็คือเราใช้วิธีการสัญจรลงอำเภอต่างๆ ในแต่ละอำเภอเนี่ยเรามีประธานอำเภอซึ่งเป็นตัวหลักในการที่จะชี้แจงสร้างความเข้าใจกับมวลสมาชิกอยู่แล้ว คณะกรรมการระดับจังหวัดก็จะลงในรายอำเภอหรือราย ตำบลไปชี้แจงสำหรับกรณีที่เขาไม่เข้าใจ
จากการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมของสมาคมกองทุนสวัสดิการเพื่อสตรีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาส่งผลต่อความสำเร็จและความภาคภูมิใจของสมาคมอาทิโครงการหนึ่งปณิธานความดีถวายพ่อของแผ่นดินด้วยการออกไปเยี่ยมบำรุงขวัญทหารตำรวจตระเวนชายแดนทุกปี โครงการพลังสตรีแห่งความรักชาติด้วยการมีส่วนร่วมต่อสังคมสตรีเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือภาคส่วนราชการต่างๆจัดกิจกรรมเพื่อการกุศลและสาธารณประโยชน์มีผลงานทั้งระดับจังหวัดอำเภอตำบลด้วยศรัทธาต่อองค์กรโดยบุคลากรกรรมการบริหารงานสมาคมเข้ารับรางวัลสตรีไทยดีเด่นทุกปีจากสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์
สมาคมของเรานะคะในสิ่งที่ต้องการอย่างที่บอกค่ะอย่างคณะกรรมการของชุดนี้ทำแล้วเนี่ยนะคะเราก็ปลูกฝังรุ่นต่อๆไปมีการส่งไม้ต่อสร้างให้สตรีทุกคนเนี่ยขององค์กรเนี่ยมีภาวะผู้นำและสามารถทำงานได้ทุกตำแหน่งทุกจุดเช่นหมู่บ้านตำบลอำเภอมีความพร้อม ความปรารถนาจริงๆของเราทุกคนก็คือการเกื้อกูลสังคมค่ะเรามารวมตัวกันเพราะเราต้องการระดมทรัพยากรที่เกิดจากพวกเราเองนะคะไม่ได้ของบประมาณจากภาครัฐนะคะเช่นในการจัดสวัสดิการสมาชิกเสียชีวิตได้รับแสนสองหมื่นบาทเนี่ยนะก็จะมาจากสมาชิกทุกคนนะคะบริจาคให้ห้าบาทและหรือเหนือสิ่งอื่นใดก็คือสมาชิกทุกคนค่ะต้องบริจาครวมนะคะเพื่อเราจะไปทำการกุศลและสาธารณประโยชน์เดือนละห้าบาทถ้าลองคิดดูสิคะ สามหมื่น คนคูณด้วยหกสิบบาทต่อปีให้กับช่วยค่ะคือสตรีอยุธยา
สตรีเป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจและช่วยเหลือสังคมตามบทบาทภารกิจโดยมีเครื่องมือสำคัญคือความสามัคคีเป็นพลังให้สำเร็จ